สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เรามาแปลกเรามากับเกม The Ragnarok กันนั่นเอง ตามปกคลิปเลยนะคะ ง่ายๆสั้นๆ ถ้าเกิด quest หลักตันแล้วเราจะไปไหนดี สรุป หก วิธีในการเก็บเวลเร่งเวลให้เร็วที่สุดใน หนึ่ง วันนะคะ อย่างที่รู้ตอนนี้บอกเลยว่าเจอคำถามนี้บ่อยมากจริง ก็คือคำถามเวลเท่าไหร่ อ่ะเขาก็ระบุมาเวลเท่าไหร่ ฟาร์มไหนไวสุดครับ ฟาร์มไหนไวสุดคะ อันนี้เลยนะคะ หลังจาก quest หลักตันไปแล้วเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเออพอ quest หลักตันไปแล้ว คือมันทำต่อไม่ได้ มันเวลช้ามากตอนเนี้ย ช้าจริง แล้วคนไม่รู้เขาแบบเออเดี๋ยวปล่อยฟาร์มแล้วกัน ฟาร์มน่าจะเร็วสุด แต่ไม่รู้ฟาร์มไหนดี เออยังไง ประมาณนี้ ก่อนอื่นค่ะขอพูดนิดนึงว่าเกมเนี้ยการฟาร์มหรือการบอทปล่อยทิ้งเนี่ย คือมันก็เป็นหนึ่งในการเวลแหละ แต่มันมีอย่างอื่นที่มันไวกว่านั้นเยอะ เมื่อเทียบกับอันนี้เนาะ เดี๋ยวคันมีพูดสรุปไว้ท้ายๆด้วยว่าเฮ้ยการปล่อยบอทถึงแม้มันจะเวลช้า แต่มันยังจำเป็นอยู่ดี เพราะอะไรก็รอตามฟังกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปเลยว่าโอเค ถ้าเกิด quest หลักตันแล้ว เราจะทำอะไรบ้างนะคะสำหรับ สรุป หก วิธีในการเก็บเวลให้ไวที่สุดใน หนึ่ง วันนะทุกคน และที่สำคัญที่สำคัญกว่านั้นเลยกว่าวิธีนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจในการทำคลิปให้แคทหน่อยนะคะ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ได้นะทุกคน โอเค พร้อมกันแล้วหรือไม่พร้อมก็ได้ แต่แคทจะไปพูดข้อมูลต่อแล้วค่ะ <laughs> มาก่อนเลยครับวิธีแรกนะคะ ก็ quest กระดานหรือว่า Bounty Quest นะคะ อันนี้ก็อันนี้ได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะคะ อันนี้ง่ายมากและคนส่วนมากก็ไม่น่าจะพลาดนะคะ เพราะมันอยู่ใน quest รายวันเนาะก็หลักๆเนี่ยเดี๋ยวพูดไว้ก่อนเลยคือเผื่อใครไม่ได้สังเกตอะคือมันจะมี quest ปกติ แล้วก็ quest สีม่วงมันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น แล้วก็ที่ได้ เอ็กซ์ พี เยอะสุดนะคะ ก็จะเป็น quest สีทอง ซึ่งจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ คือเราอะ refresh ได้ฟรีหนึ่งครั้งต่อวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะมันก็จะต้อง รอ cooldown อีกสี่ชั่วโมงเนี่ยมันถึงจะรีฟรีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นไปได้นะคะ เราก็ถ้าสมมติว่าเราตื่นมาแล้วเออเราก็รีบดูตัวนี้เลยว่าเฮ้ยมันมี quest สีม่วงขึ้นไปไหมอะไรเงี้ยก็คือถ้ามีแคทก็ recommend ว่าเอออยากให้รับตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปเนาะคือสีทองมันแอบหายากอยู่อะทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้คือถ้ามาแล้วปุ๊บแต่เช้าแล้วก็เออรับไปเสร็จปุ๊บทำเสร็จอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเออรีมารีมาได้สีเทาอะไรเงี้ยอันปกติใช่ไหมคะเราก็ยังมีเวลาอีกสี่ชั่วโมงให้มาลองรีให้เป็น quest พวกสีม่วงสีทองได้อีกนะคะ ก็ยังไงก็เข้ามาเช็คกันบ่อยๆนะทุกคนสำหรับสายประหยัดมันก็ต้องสู้ๆกันหน่อยนะ เข้าใจไหม เออ แล้วก็ไอตัวนี้นะคะ quest มันทำได้หก quest ต่อวันเนาะและที่สำคัญเพราะฉะนั้นใครอยากเร่งเวลเนี่ยตรงเนี้ยสำหรับใครที่เหลือเพชรแดง วิธีที่คุ้มที่สุดคือเราจะใช้เพชรแดงห้าสิบเนี่ยเพิ่มรอบของ quest รอบแรกพอนะคะ เพราะว่าเวลาเราเพิ่มรอบสองอะไรเงี้ยมันจะเสียหนึ่งร้อยแล้วต่อไปมันก็เสียเพิ่มอีกนะทุกคน เพราะฉะนั้นเอาให้คุ้มสุดก็รอบแรกอ่ะคืออยากเน้นย้ำว่าอันนี้เราพูดถึงในเคสสายที่มันประหยัดทำให้คุ้มค่าเนาะต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะหอคอยหรือว่า Endless Tower เนาะอันนี้ก็ได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากเช่นกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยอ่ามันจะได้ เอ็กซ์ พี ทุกครั้งที่เราผ่านแต่ละชั้นเลย แล้วมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มอีกถ้าเกิดเราผ่านแบบ Perfect นะคะ ก็ถ้าใครที่ไต่หอมาเยอะแล้วยังไม่ได้เช็คว่ามัน Perfect ไม่ Perfect สามารถกดปุ่มตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีปุ่มเลย อันนี้ข้างๆ จิ้มปุ๊บเด้งไปเลย คือมันจะพาย้อนไปที่ชั้นต่ำสุดที่เรายังไม่ผ่านแบบ Perfect นะทุกคนก็ลองกดเช็คดูได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ นอกจาก เอ็กซ์ พี แต่ละชั้นแล้วนะ อันนี้มันก็ยังมีสามารถกดรับ เอ็กซ์ พี แบบสะสมได้ด้วยนะคะ คือมันจะสะสมได้มากที่สุด สิบสอง ชั่วโมงเนาะ คือ เอ็กซ์ พี เราจะได้มากหรือน้อยอันเนี้ย มันก็ขึ้นกับการไต่หอด้วย ถ้าเกิดเรายิ่งไปชั้นสูงๆเนี่ย มันก็จะได้ เอ็กซ์ พี สะสมที่มากขึ้นอีกเช่นกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดันหอกันทุกวันนะครูทุกคน เออ ทุกคน มาค่ะ อันที่สามเลยนะคะ อันนี้ Valkyrie Blessing นะ หรือว่าอวยพรเนาะ อ่ะ อันนี้คืออันเนี้ยพอเรากดใช้นะคะ มันก็จะได้พวกเซนีได้ของอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เราโฟกัสกันถึงคลิปคลิปนี้เนาะ อ่ะ ที่โฟกัสกันเป็นคลิปนี้ก็คือมันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบ เท่าเลยนะคะ ตามที่มันเขียน เพิ่มขึ้น สิบ เท่าต่อมอนหนึ่งตัวก็คือเยอะมากอยู่นะ บอกเลยคือถ้าเรามี Blessing เยอะก็คือแบบ เอ็กซ์ พี ล้นๆนะ เทียบกับคนไม่มีอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการหานิดนึงว่ามันหายังไง อันแรกแน่นอนนะคะ เกมมันแจกฟรีอยู่แล้ว สอง เวลา ช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นตีห้าบ้านเราเนาะ คือเราอาจจะไม่ต้องกดมากดตอนตีห้าก็ได้ เราตื่นมาปุ๊บเราก็มากดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกรอบนึงจะเป็นรอบห้าโมงเย็นที่ได้ฟรีอีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกดรอบแรกก่อนห้าโมงเย็นด้วยเนาะ เราจะได้ไม่พลาดรอบแรกนะ อ่ะ โอเค นอกจากฟรีแล้วก็สำหรับเส้นทางอื่นๆนะ คือมันก็จะมีปุ่มอันนี้เลย กดดูง่ายๆนะคะ เป็นปุ่มสีฟ้า ว่าได้รับ blessing อันเนี้ย เออ เรากดเข้าไปใช่ปะ มันก็จะมีให้เลือกอีกสามอย่างนะคะ อันแรกๆเลยที่เราจำเป็นต้องซื้อเนาะคะ นะคะ เออ เราจะต้องซื้อนะคะ อันนี้ เพราะว่ามันใช้แค่เซนีในการซื้อนะคะ ยังไงก็คุ้มเนี่ย จัดไปเลย อันนี้หนึ่งอัน อ่ะ อันนี้ ส่วนอื่นๆนะคะ มันจะใช้พวกเพชรแดง เพชรฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเลยเนาะ คือถ้าเรามีงบอะไรเงี้ย ก็จัดเต็มไปได้เลยนะคะ เอ็กซ์ พี สิบเท่ามากกว่าคนอื่นตอนฟาร์มปกติ เออ แต่ว่าอย่างแคทนะ ถ้าสายประหยัดเนี่ย จริงๆแคทว่าเรามาเก็บเซนีทุกวันอะไรอย่างงี้ก็พอแล้วเนาะ แล้วอย่างมากคือถ้าเราเร่งเวลจริงๆ อยากให้มันข้ามเวลตอนนั้นใกล้คาบแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้เพชรแดงซื้อมานิดหน่อยเนาะ อันต่อมานะคะ มันจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ในเกมนะคะ ก็อันแรกเลยที่อยากจะพูดนะ ก็คือกิจกรรมอันเนี้ยเออ Expedition นะคะ กดประมาณตรงนี้แหละอะ คือมันจะเป็นกิจกรรมกิลด์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีบ้านกิลด์กันก่อนนะทุกคน ไอ้บ้านกิลด์ที่เราได้จากการตี guild war เออ อันนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมาทุกๆอ่าหนึ่งทุ่มสิบห้านะคะ ถ้าเวลาบ้านเรามันจะเป็นหนึ่งทุ่มสิบห้าของทุกวันเนาะ คัดบอกเลยว่าอันเนี้ยห้ามพลาดนะทุกคน มันเป็นอีกอันหนึ่งที่ให้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมาก เช่นกัน เออ และนอกจากอันนี้มันก็จะมีไอกิจกรรมอ่า monster นะคะ อันเนี้ย เออ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นของบ้านกิว อันนี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครมีกิลหรือไม่มียังไม่มีกิลลองหากิลแล้วก็ไปตีบ้านให้ได้ คุณก็จะได้แหล่งเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอีกอีกอันหนึ่งนะคะ ค่าต่อมานะคะ อันที่ห้าเนาะก็หลายๆคนก็อาจจะมองข้าม เพราะว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่ามากเท่าไหร่เนาะคัดก็เลยมาพูดเนี่ยท้ายๆ มันก็คือ buff อาหารนะคะ ที่มันไม่คุ้มเพราะว่าเนี่ยเราจะต้องเปลือง stamina ในการ craft ด้วยเนาะอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวคัดเปิดให้ดูอ่ะมันจะมีอย่างอันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนมันก็ได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ต้อง craft ด้วยแล้วมันก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเออไม่ค่อยคุ้มก็ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบใครเหลือๆอะไรอย่างเงี้ยทำจากข้างบนครบแล้วแล้วเออจะเร่งยังไงต่อดี มันก็ยังมีไอตัวเนี้ยเนี่ยก็คือการทำ buff อาหารเนี่ย เอามาใช้ในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้เนาะก็คือเหมือนเป็นอีกตัวเรื่องนึงอะแต่จริงๆอะส่วนตัวแล้วคัดคิดว่าอาหารอื่นๆอะมันมีประโยชน์กว่าหลายๆอย่างเนาะคัดก็เลยอยากเก็บ stamina มาครับอาหารอย่างอื่นมากกว่า เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะเผื่อเป็นทางเลือก โอเคค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่หก อย่างที่ทุกคนถามตอนแรกเลย ฟาร์มมอนที่ไหนดีคะ อันเนี้ยก็แค่เอามอนคือตัวเราก็คือไปปล่อยบอทตีมอนตาม map ปกตินะคะ แนะนำว่าเราทำอย่างอื่นให้ครบก่อนทั้งหมดเนาะแล้วเราก็ feeling เหมือนแบบมาปล่อยก่อนออกจากเกมก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการเปิดยังไงอ่ะมันยังได้ อี เอ็กซ์ พี ถึงแม้มันจะได้น้อยมากก็ตามมันยังยังได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าไม่เปิดอยู่ดีเนาะแต่ส่วนตัวแล้วค่ะคิดว่าการปล่อยบอทเนี่ยจุดสำคัญอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ อี เอ็กซ์ พี หรอก แต่จุดสำคัญเนี่ยมันคือการได้พวกของทำการ์ด ได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ของเอามาอัปเกรดตัวละครหินต่างๆอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าจริงๆ เพราะอย่างนั้นยังไงเวลาบอทเนี่ยถ้าใครจริงจังกับเกมนี้จริงๆ แนะนำว่าให้เปิดทิ้งไว้ด้วย หรือจะซื้อแบบพวกโปรแกรมอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะทุกคน คือเราจะได้ทั้งเติบโตทั้งของทั้งเวลนะ อันเนี้ยจะบอกว่าไม่สำคัญก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่สำคัญในเชิง อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน ไม่สำคัญในเชิง อี เอ็กซ์ พี แต่ไม่สำแต่สำคัญในเชิงการฟาร์มอุปกรณ์อ่ะค่ะทุกคนก็หมดแล้วนะคะสำหรับแนวทางทั้งหมดเลย หก อย่างว่าเฮ้ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี จากไหนบ้างทั้งหมดเลยค่ะเอามาสรุปไว้แล้วเนาะก็อย่างที่ทุกคนรู้คือหลายๆคนที่เวลไปไกลๆอ่ะตอนเนี้ยที่แบบคุณไม่รู้ว่าเอ้ยเขาเวลไกลเพราะอะไร แน่นอนว่าถ้าเกิดเขาเป็นเขาแบบเออมีทุนเยอะนู่นนี่ทุนหนาสุลต่านหรือท่านใดนะคะ แบบว่าเออเขาอวยพรจัดเต็มหรือกด request ทุกวันรัวๆเงี้ย เออเวลเขาไปไกลกว่าเราอยู่แหละเนาะมันไม่แปลกเลย และยิ่งแบบพวก blessing ใช่ไหมคะ มันของ drop อะไรเงี้ยมาด้วย มันก็มีทรัพยากรมากขึ้นให้เขาทำอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ก็ไม่แปลก พอมันมันเป็น chain ต่อเนื่องเนาะ พอเขาของเยอะกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไต่หอได้ เวลสูงกว่า ก็เลยได้ เอ็กซ์ พี มากกว่าขึ้นไปอีก ทั้งต่อชั้นทั้ง เอ็กซ์ พี สะสมนะคะ อันนี้ก็เข้าใจเนาะง่ายๆ มันเป็นตามปกติแหละ ก็คนเติมมันก็ต้องเก่งกว่าคนไม่เติมไม่งั้นเขาจะเติมไปทำไม มันก็ต้องเติมด้วย แต่ว่าถ้าเราอยากประหยัดแล้วก็ยังแบบไม่อยากทิ้งท้ายอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาเทคนิคที่แคทบอกไป การดัน เอ็กซ์ พี อย่างรวดเร็วอะเอาไปใช้ได้นะทุกคน เออที่สำคัญกว่านั้นที่สำคัญกว่านั้น ลืมบอกเลยอุตส่าห์พูดมาทั้งคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กันด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงแบบต้นๆค่ะก็มีมาไลฟ์บ่อยๆนะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันด้วยคน <laughs> เออกันได้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยนะคะ